ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่ฟาร์มอำนวยฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ
ของคุณพ่อเกรียงไกรแสนศรีลานะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่สองหมู่ที่สิบค่ะตำบลห้วยขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ เราไปสอบถามคุณพ่อกันเลยค่ะ
สองสาม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับเอ่อเจ้าของอำนวยฟาร์มนะคะ คือ
ครับ
วันนี้เราจะมาถามสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลประวัติของฟาร์มนะคะ แล้วก็เป็นสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของเจ้าของฟาร์มด้วยนะคะ ค่ะประวัติความเป็นมาที่ก่อตั้งฟาร์มนี่คือมาจากอะไรอะคะ
มาจาก คิดหาธุรกิจ คิดว่าตัวไหนมันจะดี เพราะว่า เลี้ยงหมูก็เลี้ยงแล้ว เฮ็ดฟาร์มหมูก็เฮ็ดแล้ว แล้วทีนี้ มันบ่ค่อยดีปานใด มันต้นทุนหลายเลี้ยงหมู ก็เลยหันมาเลี้ยงทดลองเลี้ยงจิ้งหรีดเบิ่ง ว่ามันสิดีบ่ มันสิมีกำไรบ่ พอมาเลี้ยงจิ้งหรีดทีแรกก็เป็นคิดว่าสิเสริม บัดทีนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาพอคนรู้ อั่น จิ้งหรีดนี่มันเลยไปได้สวยกว่าเลี้ยงหมู ต้นทุนน้อย แล้วก็เวลาก็เร็ว แค่สี่สิบมื้อเราก็จับส่งตลาดได้ คันหมูมันก็สามเดือนสี่เดือน แล้วกินอาหารแต่ละเดือนมันก็บ่น้อยบาทก็เป็นหลักหมื่น คันฮอดเป็นสามเดือนสี่เดือนมันก็เป็นหลักแสนแล้วหัวอาหาร เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงอันนี้มันสิดีกว่า แล้วก็ตลาด แล้วก็คนก็สนใจหลายกว่าจั่งซี้
แล้วที่ที่ว่าส่งออกขายนี่คือในเฉพาะอำเภอเราจังหวัดหรือว่า
ทั่ว
ข้างนอก
ทั่วราชอาณาจักร
อ๋อทั่วเลยใช่ไหมคะคืออันนี้อันนี้สั่งสั่งคือโทรมาได้
เออ สั่ง เออเขาสั่งซื้อทางจั่งไทยจั่งซี้ เขาก็สั่งเรามา
ยิ
เราก็รองไว้ท่าเขาเราก็ขายไข่
มีกี่สายพันธุ์ มีกี่สายพันธุ์
ทั่วอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัด
มีกี่สายพันธุ์ มีอะไรบ้าง
ถ้าถ้ามีคนต้องการ มีลูกค้าต้องการ
แล้วแล้วมันมีพันธุ์กี่กี่สายพันธุ์นะคะ
มันมีอยู่สองสายพันธุ์ก็มีทองดำทองแดง แล้วก็เป็นจิ้งหรีดขาว จิ้งหรีดขาวนี่คันบ้านเราเอิ้นก็เป็นว่าแมงสะดิ้งนั่นล่ะ ก็คือแมงสะดิ้ง อือ
ทองดำทองแดง
โตมันสิแตกต่างกันนะ ย่างไปเบิ่งก่อนก็ได้นะ ก็คือนั่นคือเป็นแมงสะดิ้งจิ้งหรีดขาว คันไอ้หมู่นั้นมันเป็นของจิ้งหรีดพันธุ์ตัวใหญ่ แล้วก็เป็นทองดำทองแดงที่ชื่อมัน อืม
ค่ะ
ต้นทุนเริ่มแรก
อ๋อ
เออ
พอพอ
เออ
ค่ะแล้วพื้นที่ที่เลี้ยงนี่คือมันมีกี่ไร่อะค่ะคือยังไงคือ
มันก็พื้นที่มันมีกี่ไร่มันงานเดียวก็เลี้ยงได้ ห้าสิบหกสิบตารางวานี่ก็เลี้ยงได้ ไม่จำกัดพื้นที่แล้ว ถ้าเราจะทำใหญ่ๆมันก็เป็นไร่ ก็ไร่หนึ่งก็ใหญ่อยู่
ไร่หนึ่งนี่ก็ถือว่าถือว่าใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ไร่หนึ่งถือว่าใหญ่แล้วพื้นที่ถ้าเราทำเต็ม มันก็ถ้าเราผลิตได้ ถ้าเราทำเต็มไร่หนึ่งผลิตได้มันก็เยอะ
แล้ววันวันที่ก่อตั้งฟาร์มนี่คือวันที่เท่าไหร่ยังคือยังไง
โอ้มันจำไม่ได้บางทีเพราะว่าเราทดสอบเราก็ไม่ได้คิด ว่าเราเริ่มต้นยังไงเพราะว่าเราทำไปเรื่อยๆ ก็ถ้าทำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ที่เริ่มเริ่มทำที่
เออที่เริ่ม
คือใช่ไหมคะ
เริ่มต้นคือพศ
อืม
สองสี่สองห้าสองสี่สี่ อืม
แล้วเจ้าของฟาร์มนี้คือเป็นเจ้าของคนเดียวหรือว่ามีคนร่วมด้วยไหม
คนร่วมได้คนร่วมก็ในครอบครัวแหละ
คือเป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะคือช่วยกันดูแล
ใช่ใช่เออในครอบครัวลูกชายก็เป็นการตลาด
แล้วเอ่อ แรงบันดาลใจนี่คือการก่อตั้งฟาร์มนี่ก็คือ มาจาก
มาจากเพราะว่าเรามัน คนชาวไร่ชาวนามันก็ แรงไอแรงบันดาลมันนี่คือว่า เราคิดหาทางว่าทำอย่างไรเราถึงจะ มีรายได้เข้า ในครอบครัว เราทำยังไงถึงจะมีรายได้ เราทำยังไงถึงจะมีรายได้ส่งเสียลูกเรียนได้ เลี้ยงครอบครัวได้ นี่ก็คือแรงบันดาลใจให้เราทำ เราคิดค้นหา
แล้วจำนวนตัวที่เราเลี้ยงนี้คือเราจำกัดไหมคะคือ
ไม่จำกัด
คือเริ่มเริ่มเริ่มต้นนี่คือจำนวนเท่าไหร่คะหรือว่าไม่ไม่
เออ เริ่มต้นนี่เราทำด้วยบ่อท่อไอ้ท่อส้วมนี่แหละท่อปูนซีเมนต์ กว้าง ท่อหนึ่งมันก็แปดสิบคูณห้าสิบ การเริ่มต้น ทดลองดูนี่แหละ ทีนี้พอเลี้ยงไป มันก็เออเข้าท่า work ก็มีคนสนใจเราก็ขายได้เราก็ส่งตามหมู่บ้านเราตามท้องตลาดนี่แหละ มันก็ เอออยู่ได้เราก็ขยายไม่ใช่ว่าเราจะทุ่มเทเที่ยวเดียวอันนี้มันหลายตอน <laughs> มันหลายตอนอยู่เพราะว่าเนื้อมันในมันเราไม่ได้ยืมธนาคารเราขายได้เราเก็บได้เราก็มาทำต่อ มาทำต่อนี่แหละอันนี้ล่าสุดนะ ไอ้โรงนี้ล่าสุด หลังจากไอ้โรงนั้นมันก็ต่อก็ต่อไปข้างหลัง พอจากโรงนั้นมาก็มาโรงนี้โรงที่สองก็โรงที่สามเนี่ย
คือทั้งหมดมีสามโรงใช่ไหม
ครับมีสามโรง
แล้วรายรายได้จากการขายออกอันนี้คือเยอะใช่ไหมคะ
รายได้มันมันเราทำหมุนเวียนแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ได้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง เพราะว่าไม่ไม่เพราะว่าเราทำเป็นแบบหมุนเวียน เราไม่ได้ทำเป็นล็อตเป็นล็อตช่วงเดียวช่วงเดียว แต่ละล็อตเนี่ยเราก็ได้ เราก็ส่งเขาเที่ยวละสามสิบโลสี่สิบโลคือวนเวียนเขาเขามา ไอ้คนพ่อค้าเขามารับเอง
คุ้มไหมคะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มอยู่ใช่ไหมคะ
คุ้มอาหารมันก็กินไม่เก่ง มันก็กินเริ่มแรกมันแรกเกิด
มีอาหารด้วยมีอะไร
มันเราให้ใส่ถาดอาหารเนี่ยให้กินนี่สัปพีเดียวนี่มันได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ มันกินไม่หมด ถ้ามันจะกินมันกินเมื่อมันมีได้อายุสิบห้าสิบหกวันสิบห้าสิบหกวันนี่หลังจากได้อายุสิบห้าสิบหกวันมันจะเริ่มกินนั่นจะเปลืองหน่อย พอมันมีปีกอย่างนี้มันก็กินไม่ดี มันก็ไม่ค่อยเวลามันจะผสมพันธุ์หรือมันจะไข่นั่นมันก็กินน้อย มันกินช่วงเดียวที่มันกินเยอะ เออเราก็ไม่เปลืองนั่นแหละ ก็ไม่เยอะ มันก็ใช้ได้
ค่ะแล้วเอ่อฟาร์มอำนวยฟาร์มนี่มีการวางแผนยังไงคะถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงจิ้งหรีดนี่เราต้องวางแผนอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ถ้าเราจะเลี้ยงจิ้งหรีดเราวางแผน
มีอุปกรณ์ไหม
เราก็ต้องทำโรงเรือนขึ้นก่อน ทำโรงเรือนขึ้นก่อนแล้วก็ทำบ่อ เราทำบ่อให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็หาตลาด ต้องเดินหาตลาดก่อน มีตลาดไหม ถ้าเราจะทำถ้าไม่มีตลาดเราจะจะผลิตไปขายให้ใครเขาก็ก็ไม่มีเราก็ไม่มีที่จะขายไม่ใช่ว่าเห็นเขาเลี้ยงเราจะเลี้ยงได้ มันเลี้ยงได้แต่ที่ขายไม่มี
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนหาตลาดก่อน ถ้าหาตลาดได้มีตลาดละได้เราเลี้ยงเท่าไหร่ก็ได้ เออ โอเค นั่นแหละ เราต้องวางแผน เงินทุนถ้าถ้าเราจะทำเป็นธุรกิจเลยจะลงทุนเยอะๆนี่ มันถ้าเรามีตลาดเราก็ลงทุนได้ มันก็ อยู่หลักหมื่นล่ะ ถ้าเราก็ลงทุนได้ ถ้าเราเริ่มต้นเราว่าทดลองเลี้ยงดูหลักร้อยเราก็เลี้ยงได้ ทำไมถึงว่าหลักร้อยมันจะลงทุนไม่ได้ ลงทุนได้ เราก็ซื้อท่อปูนมาวางที่เป็นพื้นหรือตามชายคาบ้านเราเนี่ย ท่อเดียวเนี่ย เราก็ลองทดลองแล้วก็เอาปูนมายาแนวก้นบ่อให้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาซื้อขันไข่ อย่างของเราเนี่ย เราขายขันละ เจ็ดสิบบาท ท่อปูน ถ้าคิดแล้วรวมสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ซื้อไข่ไปสักสองขันขันละเจ็ดสิบ
อืม
มันก็เป็นร้อยสี่สิบแล้วแล้วทีนี้มันเป็นต้นทุนเท่าไหร่รวบรวมแล้วเป็นเท่าไหร่เราก็ไปเลี้ยงได้ เลี้ยงได้แล้วทีนี้เราก็ต่อยอดถ้าเราไม่อยากจะซื้อแต่มันช้าเวลาเท่านั้นเอง แต่ทำได้เราเลี้ยงได้เราต่อยอดไปเรื่อยเรื่อย มันก็ไม่นานนะปีหนึ่งถ้าถ้าจนปีหนึ่งเราขยายขยายขยายออกได้เยอะเหมือนกัน นั่นแหละแต่ทีนี้ถ้าเราจะเอาเยอะๆลงทุนเป็นพัน มันก็ เวลามันก็เร็วหน่อย มันก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราจะทำว่าเออเราจะได้เยอะๆเราก็ทำหลักแสน มันไอ้ที่มันเปลืองมันมันเปลืองอุปกรณ์นี่แหละไอ้พวกสังกะสีไอ้พวกเหล็กพวกเสาพวกนี้แหละแล้วก็ปูนอีก
แล้วทีนี้อำนวยฟาร์มเนี่ยมีการลงมือปฏิบัติยังไงคะคือเริ่มแรกเลยเราจะต้องปฏิบัติอะไร
เราก็
บ้าง
เราก็เลี้ยงเราก็อบไข่เอาไข่มาลง
อืม
มาลงเราเราก็อบคอยพอมันแตก เราก็ เอาอาหารให้มันกินมันก็ไม่ยากหรอก มันแบบง่ายๆง่ายๆไม่ยากไม่ยุ่งยาก เขาก็ทำแผงไข่ลง เฮ็ดแผงไข่เลี้ยงแผงไข่แบบนี้นะ แล้วก็เอาน้ำ เอาอาหารให้พร้อมเลยเมื่อมันออกมาเป็นตัว ก็หมุนเวียนวัฏจักรจังซี่ล่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ล่ะ แต่มีเฮาก็เบิ่งนี่ล่ะก็ว่ามันบ่มีหยังหลายเดะล่ะ คันมันเป็นตัวเฮาก็เฮ็ดแผงไข่ลง นั่นแหละ ขอให้ตัวมีไข่เยอะๆก็
อืม
อร่อยแล้ว
แล้วการทำฟาร์มนี่มีปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่มีไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเอ่อนั่นถ้ามีปัญหาก็ เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่ ไม่มันไม่พร้อมกันเท่านั้นเองมันอยู่ตรงนี้อย่างเราสร้างโรงเรียนใหม่นี่มันก็ เออ นี่แหละ
ต้องใช้เงินทุน
เออมันต้องใช้เงินทุน นั่นแหละมันก็เลยไม่ ขายม้วนเดียวไม่ค่อยจบ มันต้องค่อยค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละ ลักษณะนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีใดทำอะไรแล้ว พอแล้ว แค่นี้อยู่แล้ว ถ้าทำเกินไปอีก กำลัง กำลังจะไม่พอ เพราะว่ามันเราต้องใช้บุคลากรด้วย ไอ้เรื่องคนงานเราก็จ้างแต่เมื่อเวลาเรายุ่งยาก เช่น เขามาจับแมงนี่ แล้วเขาต้องหาตัวช่วย เพราะว่ามันจะทันเวลาเขา ถ้าเราเอาอาหารให้ เอาน้ำให้ มันก็ไม่ยุ่งยากหรอก เอาน้ำให้แล้วก็แล้ว เอาอาหารให้แล้วก็ ก็จบ มันไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้ มันไม่ได้หนักได้อะไรนักหนา มีหน่อยหนึ่งก็นี่แหละคุน้ำ มันหนักก็แค่หิ้วคุน้ำกับถังนี่แหละความหนัก มันไม่มีอะไร เออ พอมาเลี้ยงจิ้งหรีดนี่ ครอบครัวก็ดีขึ้น แล้วก็มีตังส่งลูกเรียน เออ แล้วก็มี เออ เห็นซื้อเราอยากกินอะไรเราก็มีตังไปซื้อกิน ก็อยู่ได้ เราก็ไม่ไปทำความเดือดร้อนให้กับพี่กับน้อง แต่ก่อนนี่เดือดร้อนหน่อยเพราะว่า
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพาดูฟาร์มหน่อยค่ะ
ครับ ได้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 
ต่อไปเราก็
ไอ้ไอ้ไอ้ที่บอกว่าในในนั้น
อันนี้สดิ้งเหรอคะ
มันอันนี้มันคือสดิ้ง
ไปเบิ่งนำพ่อ
ค่ะไปยังไปยัง
นี่แหละ
ตรงนี้
สองอาทิตย์แล้วอาหารยังไม่หมด
อืม
อันนี้อายุเท่าไหร่คะหนู
มันกินไม่เปลือง มันไม่เปลือง ไอ้ดำๆนี่คือ ใส่น้ำแกบเขาใส่น้ำ เวลามันกินจะไม่ตาย
แกะเขา
อืม
ภาพนิ่งยังไง
อันนี้มันกำลังจะโตแล้วเนี่ยปีเกียดอะไรกินง่าย คนนิยมกินทั่วไป อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง ใหญ่กว่ารุ่นไอ้บ่อแรก อันนี้
ดูที่บ้าน
อาหารยังไม่ได้ให้กินนะ
อืมไม่ก็มีแค่นี้ไม่ใช่เหรอไม่ไม่น้อยกว่านี้อีกได้ยังอันนี้ตัวเล็กใช่ไหม
อันนี้
อันนี้อีกนานไหมคะถึงจะขายได้
จิ้งหรีดขาวใช่ไหมคะพ่อ
ฮะ
อันนี้จิ้งหรีดขาวใช่ไหมนี่คะ
แม่นี่จิ้งหรีดขาว ถ้าสอบนี้ไม่นานหรอกแค่นี้ อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ ส่งได้ ประมาณสักสองอาทิตย์ เพราะว่ามันตัวโตแล้ว
ค่ะ จิ้งหรีดขาวนะคะนี่
อืมจิ้งหรีดขาวก็สดิ้ง บ้านเราง่ายๆสดิ้ง
เลี้ยงประมาณสี่สิบวันก็
อืม ขายได้
สามารถนำไปขายได้ค่ะ
ใช่ใช่ มื้อนี้เขาก็จะมาเอาร้อยเอ็ด ลองมาจากเขาเจ้าหกสิบคัน คันละเจ็ดสิบบาท อันนี้ซุ่มใหญ่แล้ว เบิ่งเรื่อยๆ
อืม
นี่ละนี่ละเอาของของรถไป
ค่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนการอบไข่นะคะ
เอาหาซื้อ มันบ่ยากหรอกมันก็
ข้างในก็จะเป็น
บ่เกินวีคนี้หรอก
จะเป็นแบบนี้นะคะ
มันเข้ามาก็ได้ คาดว่า
จิ้งหรีดทองดำทองแดงนะคะเพื่อน
อืม เนี่ยมันเขาลองเอาไข่แล้วมันมันพร้อมที่จะส่งตลาดได้แล้ว
ๆอัน
นี่นี่นี่คือการเอาวิธีเอาไข่
บ่อนี้พร้อมที่จะส่งตลาดแล้วนะคะ
เออ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพ่อมากนะคะ ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่พวกเราค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะคะ
ครับ ครับยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ